สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ เด่นบนนะคะ110หน่วยนะคะแบบคู่คี่นะคะเทียบชนนะคะ3สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางจิตและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะเด่นบน110หน่วยนะคะงวดที่แล้วเนี่ยจะมีสูตรที่เข้ามานะคะ1สูตรนะคะงวดที่แล้วเทียบชน2สูตรอีกสูตรหนึ่งนะคะหลุดนะคะเข้ามาสูตรนี้นะคะ ก็ สถิติระยะยาวนะคะ70งวดนะคะน่าจะเป็นสูตรที่เดินยาวที่สุดนะคะ เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก258นะคะเด่น048เข้ามาที่8สูตรนี้ลงมา2งวดนะคะงวดที่ผ่านมาเด่นที่937นะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่962นะคะเข้ามาที่9สูตรนะคะเราจะใช้100บน3ครั้ง10บน2ครั้ง10ล่าง4ครั้งหน่วยล่าง ร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกข้างที่1ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ7บวก2เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก5เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก8เท่ากับ9 9บวก1นะคะเท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8เราจะได้นะคะเด่นบนนะคะในสูตรที่1สูตรเก่าของเรานะคะ048เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่2ค่ะ สูตรที่2สถิตินะคะ54งวดนะคะซึ่งแตกต่างกันนะคะอันนี้70อันนี้54นะคะอันนี้เป็นสูตรนะคะสูตรแรกของเราเป็นสูตรที่หายากนะเดินยาวมากๆเลยนะน่าจะมีแค่สูตรเดียวด้วยนะคะ อันนี้54งวดเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก594เด่น024นะคะเข้ามาที่4เพราะว่าเด่น3ตัวเนี่ย ถ้าประมาณ50งวดเนี่ยถือว่าเดินยาวแล้วนะคะแต่ว่าอันนู้นเนี่ยไปถึงนะคะตั้ง70งวดนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่246นะออก962นะคะเข้ามานะคะที่2กับ6นะคะ สูตรเราจะใช้นะคะหลักพัน2ครั้ง10บน2ครั้ง10ล่าง4ครั้ง10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่1และบวกครั้งที่1 4บวก2เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6 6บวก4เท่ากับ0 0บวก6เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก9เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7เราจะได้นะคะเด่นบนนะในสูตรที่2นะคะเป็นเลขคี่นะคะ3 5 7เรามาดูสูตรที่3นะสูตรที่3สถิตินะคะ57งวดนะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก807เด่น179ออก807เข้ามาที่7งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่179นะคะผลออกมาที่962นะคะเข้ามาที่9สูตรเราจะใช้นะคะหลักหมื่นหลักพันร้อยบน10หน้าครั้งที่1 3ครั้ง10หน้าครั้งที่2 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 3ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2 3ครั้งและบวกครั้งที่1 8บวก2เท่ากับ0 0บวก9เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก7เท่ากับ0 0บวก9เท่ากับ9 9บวก1นะคะ เท่ากับ0 0บวก6เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8เราจะได้นะคะ เด่นบนนะคะ110หน่วยในสูตรที่3นะคะ068ครบแล้ว3สูตรนะคะทำไมถึงเอามา3สูตรปกติเอามาแค่2สูตรนะคะเพราะว่า แอดเอามาประกันไว้นะคะเผื่อว่าจะมีสูตรที่หลุดนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเวลาที่ทำการเทียบชนเนี่ย แอดยกตัวอย่างมาให้นะคะ5งวดนะเสร็จแล้วตัวชนเนี่ยแอดไม่เอาสูตรที่1ชนนะคะทำไมแอดถึงไม่เอาสูตรที่1ชนทั้งที่สูตรที่1นะคะเป็นสูตรที่เราใช้แล้วก็เดินยาวที่สุดกว่าเพื่อนนะคะ ก็เพราะว่านะคะอันนี้เหตุผลส่วนตัวเลยนะคะสูตรที่1ของเราได้ที่048นะคะในงวดนี้แต่ว่าแอดมองว่านะคะ6ในงวดนี้นะคะก็ยังเด่นอยู่นะคะฉะนั้นแอดก็จะประกันนะคะจับคู่ชุดนะคะแค่2สูตรใหม่ก่อนนะคะ2สูตรใหม่ไว้ก่อนแบบนี้นะคะแต่ถ้าหากว่าคาดเดาผิดเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆนะอันนี้ก็คาดเดาจาก ความ ชอบส่วนตัวด้วยนะคะจากหลายๆสูตรด้วยนะคะคิดว่า6มีโอกาสที่จะมาอีกนะคะข้างบนนะคะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเป็นไปอย่างที่แอดมองนะคะ ตั้งแต่งวดที่ออก867นะคะในงวดนี้เนี่ยเราจับชน2สูตรใหม่ก่อนนะคะไม่ชนจับคู่30 36 38 50 56 58 70 76 78เวลาไม่ชนเนี่ยจับคู่ชุดจะได้ทั้งหมดนะคะ9คู่ชุดโตดนะคะเสร็จแล้วถ้าเราเอานะคะสูตรเก่าของเรานะคะมาตัดนะคะก็จะเหลือตัวเด่นนะคะก็คือคู่ชุดนะ ชุดที่ติด371นะคะก็จะมีคู่ชุด30 36 38 70 76นะคะแล้วก็78นะจาก9คู่ชุดก็จะย่อมาอีกนะคะเป็น6คู่ชุดโตดแบบนี้นะคะ ผลรางวัลนะคะออกมาที่867นะคะก็เข้ามานะคะชุดนี้นะคะกับชุดนี้แบบนี้นะคะงวดต่อมานะคะเด่นที่2 4 6นะเสร็จแล้วนะคะถ้าเราเอาสูตร ที่เดินยาวที่สุดนะคะสูตรที่1ของเรามาตัดนะคะก็จะเด่นที่สุด4แบบนี้นะคะ เหลือตัวเด่น4นะคะออก606นะคะ4ไม่มานะคะ4ไม่มานะคะอันนี้เนี่ย4ไม่มานะคะฉะนั้น ถ้าเป็นกรณีแบบนี้เนี่ย แปลว่านะคะอาจจะต้องนะคะ เอา2 4เนี่ยไปจับ โต๊ด4ไม่มาเนี่ยฉะนั้นต้องประกัน26เพราะว่าอันนี้ทำไม4ตัวชนไม่มาเพราะว่าเขามาที่0ไงสูตรเนี้ย0สูตรเนี้ยฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่า ตัวที่ไม่มานะคะก็คือเราจะต้องเอา2นะคะ กันตัวกันแบบนี้นะคะลักษณะกันก็คือเอา2นะคะ20กัน82แบบนี้นะคะแล้วก็60นะคะ แล้วก็68นะคะอันนี้คือลักษณะของตัวกันนะคะเขาก็จะออกมาตัวกันคู่ชุดนี้นะคะ60แบบนี้นะคะ อย่างนี้นะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ออกมาที่6นะคะถ้าเราเอาแค่2สูตรแรกนะคะ ก็จะมีตัว6แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วงวดต่อมานะคะชนที่4นะคะ แล้วก็กันนะคะ60 62 80 82แบบนี้นะคะเสร็จแล้วถ้าเราเอาสูตรเก่าของเราไปตัดเนี่ยก็ยังเด่นนะคะที่4อยู่นะคะเพราะว่ามี4แบบนี้นะคะ อ๋อ ไม่ใช่เด่นที่4สิ ชนที่4เหมือนกันกับสูตรนี้นะคะชนเหมือนกันกับสูตรนี้แต่ว่า4เนี่ยไม่มาเสร็จแล้วเนี่ยตัวกันมาตัวกัน60 62 80 82ค่ะก็มาตัวกัน2งวดนี้เนี่ยลักษณะคล้ายๆกันนะคะก็คือตัวชนตัวเดียวน่ะถ้าชน3สูตรเนี่ยตัวชนไม่มานะคะมาตัวกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วงวดต่อมานะคะ ในงวดนี้เนี่ยชนที่6กับ8นะคะสูตรเก่านะคะกัน40แบบนี้นะคะเสร็จแล้วพอสูตรที่1เนี่ยเขาเป็นคีย์นะแล้วเอาไปจับแบบไหนก็เอา67 61 65แบบนี้นะคะ87 81 85เอาไปจับกับอันนี้นะแล้วตัวกันนะคะแอดตัวกันจับแบบไหนก็คือ40ก็เอา7ไปจับ407 401 405ก็จะเป็นตัวกัน3ชุดโต๊ดแบบนี้นะคะ ออกที่665นะก็เข้ามานะชุดนี้นะคะ ชุดนี้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ ไม่ชนจับคู่21 27 29 41 47 49 61 67 69นะคะ เสร็จแล้วถ้าเราเอาสูตรที่1นะคะไป จับอีกทีหนึ่งนะคะชุดเด่นก็จะเหลือ27 29 47 49 67นะคะแล้วก็69นะก็คือมีติด7นะคะกับติด9แบบนี้นะคะก็จะเป็นเหลือ6คู่ชุด เด่นนะคะออก962นะคะก็เข้ามาชุดนี้นะคะ กับชุดนี้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วในงวดนี้นะคะแอดก็จะจับนะคะ2สูตรใหม่ก่อนนะคะให้เพื่อนๆนะคะ30 36 38 50 56 58 70 76 78อันนี้คือชุดใหม่นะคะ30 36 38 56 50 58 70 76นะคะแล้วก็78นะคะแล้วถ้า สูตรเก่าของเรานะคะยังเดินอยู่นะคะ048เนี่ยนะคะตัวที่ ติด0ก็จะมี30 50 70นะคะเป็นชุดเด่นนะคะ ตัวที่ติด4มีไหมในนี้ไม่มีนะคะแล้วก็ตัวที่ติด8นะคะจะเป็นชุดเด่นแบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆนะคะคิดว่าสูตรเก่านะคะยังเดินอยู่นะคะก็จะเด่น30 50 70 38 58 78แบบนี้นะคะแต่แอดมองว่าชุดที่แอดเนี่ย ทำไมแอดถึงเลือกเอาสูตรใหม่เนี่ย มาจับนะคะเพราะว่าชุดนี้นะคะตัวที่แอดมองว่ามีโอกาสที่จะ เข้านะคะก็คือชุดโต๊ด36กับ76นะคะอีกชุด2ชุดนี้นะคะที่แอดมองว่าน่าจะมีโอกาสนะคะที่จะเห็นนะคะใน3 ตัวบนนะคะในงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน2567นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวสมาชิกนะคะว่าชอบไหมนะคะถ้าชอบก็เลือกนำไปใช้นะคะไม่ชอบนะคะก็แค่มองผ่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ